ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหัวใจของความสำเร็จในยุคนี้ล้วนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาต่อยอดและสร้างอรรถประโยชน์ต่างๆ มากมาย วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับเทคโนโลยีที่ดิฉันพูดถึง ช่วยให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัย ได้กินข้าวเมล็ดสวยที่มีประโยชน์ไร้สารเคมีเจือปนค่ะ โดยการพัฒนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในการสนับสนุนเทคโนโลยี UTD RF ภายใต้โครงการลานา สี่จุดศูนย์ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของสหกรณ์การเกษตรของพี่น้องชาวนาไทยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์ และเครื่อง UTD RF เราลองไปฟังแนวคิดโครงการลานนา สี่จุดศูนย์ และที่มาที่ไปของเครื่อง UTD RF จากผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปฏิพัฒน์ถนอมพงษ์ชาติค่ะ
โครงการลานา สี่จุดศูนย์ นะครับก็เป็นโครงการที่เน้นในการพัฒนาเกษตรกรนะครับในกลุ่มภาคเหนือนะฮะให้มีการทำเกษตรที่ปลอดภัยครับโดยเราก็จะมีการคัดเลือกสหกรณ์ทางการเกษตรนะครับที่มีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการโดยเน้นนะครับในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการมาใช้ประโยชน์ในการลดการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตครับซึ่งโครงการนี้นะครับจัดโดยเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือครับทั้งเจ็ดมหาลัยด้วยกันครับการนำองค์ความรู้งานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆในมหาลัยนะครับมาใช้ในการแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมในด้านการเกษตรปลอดภัยให้แก่กลุ่มเกษตรกรครับรวมถึงการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางการเกษตรด้วยและเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรนะครับในเรื่องของการทำเกษตรปลอดภัยครับมุ่งเน้นในการใช้ประโยชน์ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรก่อนนะครับชาวนาแล้วก็สหกรณ์ทางการเกษตรครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้บริโภคครับก็จะได้รับประทานข้าวที่ปราศจากสารเคมีและสารตกค้างในข้าวครับซึ่งจะมีความปลอดภัยต่อการรับประทานมากที่สุดครับสำหรับเครื่อง UTDRF นี้นะครับก็เกิดมาจากความต้องการในการแก้ปัญหานะครับเรื่องมอดแล้วก็ไข่แมลงในข้าวนะครับเป็นหลักซึ่งเมื่อก่อนหรือในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการลมสารเคมีนะครับเพื่อกำจัดแมลงแล้วก็ ไข่มอดต่างๆนะฮะ โดยเทคโนโลยี UTD RF นี้ก็จะเข้ามาช่วยในการที่จ่ายคลื่นความถี่วิทยุแรงดันสูงในการกำจัดแมลงแล้วก็ไข่แมลงที่มีอยู่ในข้าวได้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็จะมีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น จึงทำให้มั่นใจได้ว่าข้าวที่ผ่านกระบวนการผลิตเนี่ยปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนครับ
และตอนนี้พัดอยู่บริเวณหน้าโรงสีสหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์ และด้านข้างของน้องพัดคือประธานแล้วก็ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์ สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้องพัดอยากจะรบกวนทั้งสองท่านให้พาเดินเยี่ยมชมภายในโรงสีของเราค่ะ แล้วก็พาเยี่ยมชมการทำงานของเครื่อง UTD RF แบบตัวเป็นๆว่าเขาจะมีขั้นตอนแล้วก็หลักการทำงานยังไงงั้นหนูรบกวนผู้การพาหนูเดินเยี่ยมชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นไปเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ อยากให้ผู้จัดการเล่าถึงรูปแบบการให้บริการกลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการที่โรงสีสหกรณ์การเกษตรแห่งนี้ค่ะ
ก็ในส่วนของที่สหกรณ์ได้ให้บริการกับสมาชิกหรือว่าเกษตรกรที่มาใช้บริการในโรงสีคือเรารวบรวมข้าวของสมาชิก
ค่ะ
หรือว่ากลุ่มเกษตรกรที่มาไว้ที่สหกรณ์แล้วเราก็คัดพันธุ์ข้าวที่ดี
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นข้าวมะลิข้าวกขสี่สามนำมาแปรรูป เราจะขายให้ทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาขายปลีกถ้าเป็นสมาชิกก็พิเศษนิดนึง ก็จะมีเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิก ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปก็ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกก็จะไม่รับในไม่ได้รับในส่วนของเงินเฉลี่ยคืน
ค่ะ
แต่ว่าสหกรณ์เองก็บริการด้วยความเป็นกันเอง แล้วก็ส่งถึงที่เหมือนกัน ถ้าเป็นจำนวนเยอะๆค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาในโรงสีแห่งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าโรงสีดูทันสมัยมากๆเลย อยากจะให้ท่านประธานนะคะ เล่าให้น้องพัดฟังหน่อยว่ามีขั้นตอนการสีข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกที่เรารับข้าวคุณภาพจากสมาชิกมา เราก็ต้องมาทำความสะอาด พอทำความสะอาดแล้วก็จะไปที่เครื่องกระเทาะข้าวเปลือก จะลงมาที่ตะแกรงโยกเพื่อมาคัดแยกไอ้ข้าวเปลือกที่กระเทาะไม่หมด เสร็จแล้วข้าวกล้องที่ได้ก็จะส่งขึ้นไปที่เครื่องคัดกรวดกับหินก้อนเล็กๆ
ค่ะ
แล้วถึงจะไปที่เครื่องขัดขาว พอขั้นตอนเครื่องที่สี่ก็จะเป็นเครื่องขัดมัน เสร็จแล้วก็จะไปแยกข้าวที่มันมีเม็ดเล็ดหักนะเมล็ดหักกับข้าวต้นออกจากกัน
ค่ะ
เพื่อจะไปยิงสี เครื่องยิงสีก็จะทำหน้าที่ยิงไอ้เมล็ดที่ไม่ได้คุณภาพ เสร็จแล้วจากเครื่องยิงสีก็จะผ่านไปถึงเครื่อง UTD RF เพื่อการอบไข่แมลงต่างๆ ที่แฝงตัวอยู่ในเมล็ดข้าวครับ เสร็จแล้วก็จะออกไปที่บรรจุภัณฑ์
เครื่อง ยู ที ดี อาร์ เอฟ เป็นนวัตกรรมแห่งเทคโนโลยี อยากจะให้ท่านค่ะได้เล่าถึงการทำงานของเครื่องนี้นะคะ รวมไปถึงว่ามีความพิเศษยังไง แล้วก็มีกระบวนการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ก่อนที่จะมาถึงเครื่องนี้คือข้าวจะต้องผ่านกระบวนการแปรรูปมาแล้วถึงว่าขั้นตอนการ อบเครื่อง เอ ยู ที ดี อาร์ เอฟ เพื่อกำจัดไข่แมลงที่ปลอมปนอยู่ในเมล็ดข้าวของเรานะครับ
แล้วมีความพิเศษยังไงคะเครื่องนี้
ใช้หลักการนะให้ความร้อนแบบคลื่นวิทยุนะครับที่ความถี่ที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง เมกะเฮิรตซ์นะฮะเขาก็จะความร้อนได้สม่ำเสมอ
ค่ะ
ซึ่งจะไม่ทำให้เมล็ดข้าวเสียหายสามารถกำจัดไข่มอดและไข่แมลงต่างๆที่
ส่วนใช่ไหมคะ
ฝังตัวอยู่ในเมล็ดข้าวเราได้ครับ
แล้วผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลูกค้าก็ไว้วางใจมากขึ้นตอนนี้ก็ทำให้ข้าวสารของเรามีการขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ หลังจากที่เราเห็นขั้นตอนการผลิตข้าวมาตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายแล้ว เรามั่นใจได้ว่ากระบวนการผลิตข้าวนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี ที่พร้อมเสิร์ฟข้าวสู่ผู้บริโภคด้วยความใส่ใจจริงๆ และตอนนี้น้องพัดพร้อมที่จะช้อปปิ้งแล้วค่ะ อยากจะให้ผู้จัดการนะคะ ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์หน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะท่านผู้การ
ก็ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์นะคะที่ผ่านเครื่อง ยู ที ดี อาร์ เอฟ นะคะ จะมีสองผลิตภัณฑ์คือข้าวหอมมะลินาขวัญ
ค่ะ
ซึ่งในข้าวหอมมะลินี่คุณสมบัตินะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นข้าวที่อ่อนหอมนุ่มนะคะ
โอ้โหแม่สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะกล่องสีฟ้าตัวนี้ล่ะคะคือข้าวอะไรเอ่ยคะ
เป็นข้าวนาขวัญกขสี่สาม
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เหมาะสำหรับผู้รักษาสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีน้ำตาลต่ำ
ค่ะ
แล้วคนที่จะลดความอ้วนนะคะ ทานข้าวอันนี้จะ
ค่ะ
คุณสมบัติของเขาคือจะอิ่มทน
อืมแสดงว่าคนที่ควบคุมน้ำตาลอยู่ตอนนี้ก็คือกินได้อย่างหนูอย่างหนูก็คือจะควบคุมน้ำตาลกลัวเป็นโรคอ้วน
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> เนาะก็กินตัวนี้ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ผู้จัดการค่ะถ้ามีคนสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ข้าวสามารถติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้ามีผู้สนใจนะคะ ติดต่อได้โดยตรงที่สหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์จำกัด ในเบอร์ของผู้จัดการนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ของหัวหน้าการตลาดของสหกรณ์
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะคะ หรือว่าในเพจของข้าวตาเพชรสว่างนะคะ
อ๋อ ก็คือสามารถติดต่อทั้งช่องทางโดยตรงค่ะผู้จัดการเลยแล้วก็โซเชียลมีเดียนะคะเป็นเพจ Facebook นั่นเองอ๋อค่ะคุณผู้ชมท่านไหนอยากกินข้าวที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพแบบนี้ต้องนึกถึงข้าวนาขวัญเท่านั้นค่ะข้าวนาขวัญข้าวไทยไร้มอดปลอดสารเคมีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ